ครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงวิธีการใช้งานฟังก์ชันสำหรับการคืนหน่วยความจำของ result set กลับคืนสู่ระบบนะครับ ใช้งานยังไงนั้น ให้เรามาลองใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ MySQL อ่า free result ครับ ฟังก์ชันนี้เองเป็นฟังก์ชันสำหรับใช้ในการคืนหน่วยความจำของ result set นะครับ ที่ถูกประกาศขึ้นมานำกลับมันคืนสู่ระบบเมื่อไม่มีการใช้งานแล้วนะครับ พารามิเตอร์ที่ส่งเข้าไปให้ก็คือ result นั่นเองครับ เราจะรู้ได้ไงว่าคืนหน่วยความจำสำเร็จหรือเปล่า แล้วก็ if check ครับ ถ้าหากว่าสำเร็จแล้วก็ให้ทำการ echo complete ออกมานะครับ แล้วถ้าหากไม่สำเร็จล่ะ ก็ fail นะครับ ล้มเหลว หรือผิดพลาดนะครับ อ่ะ เรามาลองดูผลลัพธ์กันดูนะครับ กด refresh ครับ อ่ะ complete ครับ แสดงว่าการคืนหน่วยความจำให้กับระบบนั้นเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็จบลงไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับการใช้งานฟังก์ชันในการคืนหน่วยความจำให้กับระบบ โดยหน่วยความจำนั้นคือ result set นะครับ สวัสดีครับ